และวันเสาร์นี้ค่ะคุณผู้ฟังแชทชาโชว์ของเรานะคะ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยฮิตทั่วไทยดังไกลทั่วโลกนะคะ ก็ได้พูดคุยนะกับหนึ่งศิลปินค่ะที่จะไปขึ้นเวทีลูกทุ่งสแควร์ของเราสุดยอดคอนเสิร์ตลูกทุ่งที่ทุกคนรอคอยเสาร์ที่ สี่ มีนาคมนี้ค่ะต้อนรับน้องแซ็ค ชุมแพสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
โอ้โห
แฟนเพลงแฟนรายการทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะนะคะโอ้โหอยากจะบอกว่าคิดถึงแซ็ค ชุมแพมากมากนะคะ
ครับผม
<laughs> คิดถึงแฟนๆไหมไม่ได้เจอกันโอ้โหโควิดตั้งสามปีน่ะน้องแซ็ค
ก็คิดถึงครับเพราะว่าก็ไม่ได้มีโอกาสไปร่วมมาร่วมงานนะครับของ
อืม ค่ะ
ลูกทุ่งสแควร์ก็คือตั้งแต่ โควิด
ใช่
ครับผม
ค่ะนะคะเราก็แบบว่าไม่ได้จัดมาสามปีแล้วเนี่ยเสาร์ที่สี่มีนาคมนี่ถือว่าเป็นการกลับมานะคะในสามปีเลยแล้วก็ได้แซ็ค ชุมแพมาเปิดเวทีให้พวกเราด้วยขอบคุณมากๆเลยนะ
ครับผมยินดีครับ
อานะคะตอนนี้เนี่ยแซ็คขาเขามีฮิตเวลาที่ไปเจอแฟนๆหน้าเวทีเขาแบบฮิตให้ถ้วยถังกะละมังหม้อแซ็คอยากได้อะไรในลูกทุ่งสแควร์ไหนลองบอกแฟนๆสิคะ
อยากได้ตังค์ครับเฮ้ยล้อเล่นครับผม
<laughs> จบเลยนะคำเดียวจบเลย
ก็
เออ
<laughs> ก็เอาอะไรก็ได้ครับผมที่
อา
ที่อ่าเป็นของแฟนคลับให้ก็ ดีใจทั้งนั้นเลยครับครับผม
อืมนะคะแล้วตัวแซ็ค
ครับ
ชุมแพเองเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมฟิตหุ่นหรือว่าอะไรยังไงไปโชว์บนเวทีลูกทุ่งสแควร์บ้าง
ฟิตหุ่นเหรอครับ
ค่ะ
ก็ฟิตทุกวันเลยครับครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็เชื่อมเหล็กออกหลังคาทุกวันเลยครับผม
<laughs> เอ อนะคะจะมีโชว์แบบถอดซ่งถอดเสื้อบนเวทีอะไรอย่างงี้มั่งไหม
ถอดเสื้อเหรอฮะ
ค่ะ ซิกแพคอะไรอย่างเงี้ย
ต้องต้องดูก่อนครับว่าถึงสี่มีนาร่างกายจะเป็นแบบไหนครับผม
<laughs> ต้องไปลุ้นเอานะคะก็เดี๋ยวเจอเจอนะคะกับน้องแซ็ค
ครับ
ชุมแพของเราที่ลูกทุ่งสแควร์ด้วยนะคะเวลาที่ไปคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์ที่ผ่านๆมาเป็นยังไงบ้างคะแซ็คความประทับใจที่เราจำได้
ครับ ก็ความประทับใจนะฮะก็ ก็อย่างแรกเลยคือได้ไป ได้ไปเจอครับที่
ค่ะ
ศิลปินครับผมเหมือนรวมตัวศิลปินนะฮะครับผมนานๆเราจะได้แบบว่า
ค่ะ อ๋อ
เจอเจอกันครับผมแล้วก็ได้ไปเจอแบบว่าแฟนคลับ
ค่ะ
ของแต่ละ ศิลปินที่มาให้กำลังใจก็รู้สึก
ค่ะ
อบอุ่นทุกครั้งดีใจทุกครั้งครับที่ได้ไปครับ
อานะคะรวมเอ่อโดยเฉพาะแฟนคลับแซ็ค ชุมแพต้องไปให้กำลังใจคำแพงกันเยอะๆด้วยนะคะ
ครับ
เนาะในปีสองห้าหกหกเนี่ยแว่วมาว่างานของแซ็คเยอะมากทั้งหนังละครพิธีกรเพลงเยอะแยะไปหมดอย่างงี้เป็นยังไงบ้างคะพร้อมเต็มที่ขนาดไหนคะเนี่ย
ก็เอ่อพร้อมครับเพราะว่าก็ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้พักเลย <laughs> ก็งานมาเรื่อยๆครับผมแต่ก็ดีครับที่
อ๋อค่ะ ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ให้โอกาส
ค่ะ
ครับผมไม่ว่าจะเป็นหนังหรือว่าละครพิธีกร
ค่ะ อ๋อ
อะไรเนี่ยครับ
ค่ะ ตอนนี้เรามีหนังมีละครยังไงบ้างคะ
ครับ ก็สำหรับหนังก็ถ่ายเสร็จไปแล้วครับผมก็จะออก
อืม
ก็จะออกออกโรงฮะครับผมในเดือนเมษายนนี้เองครับกับเรื่อง
ค่ะ อ๋อ
โกดนิวครับผีฮาคนเฮครับผม
ค่ะ อ๋อ ผีฮาคนเฮ นี่แซ็คต้องเล่นเป็นคนเฮแน่ ๆ เลยใช่ไหม?
อ่าเล่นเป็นผีฮะครับผม
<laughs> อ๋อ เล่นเป็นผีฮานะ ไม่ใช่คนเฮนะ
ครับผม
เออ เมษายนเดี๋ยวไปดูผลงานแซ็ค ชุมแพบนจอภาพยนตร์ แล้วละครล่ะคะน้องแซ็ค
ละครตอนนี้นะครับก็เพิ่งจบไปนะครับกับทางช่องวันครับเพื่อแม่แพ้บ่ได้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำอีกเรื่องนึงครับ
ค่ะ อา ค่ะ
ทางช่องแปดครับผมกับ
ค่ะ
เรื่องไอ้หนุ่มรถไถครับผม
อ๋อ อันนี้ต้องเล่นเป็นรถไถหรือเล่นเป็นไอ้หนุ่มคะแซ็ค
ครับไปเล่นเป็นทุ่งนาเฮ้ย
<laughs> แหม จริง ๆ เลย ไอ้หนุ่มรถไถนะ โอ้ ชื่อคลาสสิกมากนะคะ
ครับผม
แซ็คเล่นเป็นตัวไหนเอ่ย
ผมนะครับ
ค่ะ
ผมเล่นเป็นทนายฮะ
อ๋อ เป็นทนายเหรอคะ เออๆ
ครับผม
ๆ ๆ น่าเชื่อถือมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ
นั่นแหละฮะมันก็มันก็มันก็มีแบบอะไรหลายๆอย่างที่อยู่เบื้องหลังของผมนะฮะครับผมต้องรอติดตามในละครฮะ
<chuckles> อา อา นะคะ
ว่าทนายทนายแจ็คคนนี้ฮะเขาจะมาในรูปแบบไหนฮะ
เออ นั่นน่ะสิ แค่พูดก็น่าดูแล้วนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยงานล่าสุดพี่ออยได้ยินมาว่า
ครับ
แซ็คมีแบบทำพิธีกงพิธีกรด้วย
ใช่ใช่ครับก็ เอ่อ เป็นรายการของช่องแปด
ค่ะ
ครับผม
เป็นรายการเกี่ยวกับอะไรแล้วแซ็ค
ก็รายการ คนใสฮะคนใสคนใสฮะ
อ๋อ ชื่อรายการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วแซ็คมีการเตรียมตัว
ก็หมายถึงว่าคนคุณเป็นคนที่ไหนอะไรประมาณ
อ๋อค่ะ
รายการ
ๆ แล้วมี แซ็คมีการเตรียมตัวทำการบ้านเกี่ยวกับการเป็นพิธีกรเยอะไหมคะ
อันนี้คือเรากำลังแบบ อยู่ในช่วงแบบว่าเรา กำลังหา หาคนมาถ่ายแล้วก็จะหาแบบว่า จะไอเขาเรียกว่าอะไรว่า กำลังอยู่ในช่วงแบบ
หาแขกรับเชิญอย่างเงี้ยเหรอคะ
ปรึกษากันอะไรประมาณนี้ไม่ใช่หา character ของรายการอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ ก็เหมือนเป็นช่วงเริ่มต้น
ครับ ใช่ใช่ครับ
นะคะ ติดต่อพี่ดีเจออยได้นะ รายการคนใสเนี่ย
ได้ได้ได้ครับผม
เออพี่ออยเป็นคนทุกที่เลยนะคะ
เออเหมือนกันครับเป็นคนทุกที่
<laughs> เออ นะ ต้องให้กำลังใจกัน มีงานหนังละครพิธีกรนะคะ แล้วก็เพลงใหม่ๆตลอดปีนี้ก็น่าจะได้ฟังตลอดเนาะ
ครับ ครับตอนนี้กำลังเตรียมทำผลงานเพลงใหม่แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเรา อัดเรียบร้อยแล้วล่ะครับอัดเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับแต่ว่าเราเรากำลัง
ค่ะ ค่ะ
มาปรึกษา เราจะ เอาเพลงไหนดีเพราะว่า มีหลายเพลง
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็เดี๋ยวปล่อยเพลงไหนออกมาให้แฟนๆได้ฟังก็ส่งมาให้ที่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยให้แฟนๆได้ฟังกันด้วยนะ
ได้ครับผม
อ๋อ นะคะตอนนี้เนี่ยนอกจากงานจะเยอะแล้วนะคะ
<laughs>
ตอนนี้มีข่าวเรื่องของการแบบจับเป็นคู่จิ้นเยอะมากๆเลยนะคะ แซ็ค เป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ครับ ก็คู่จิ้นนะฮะถ้าเรื่องคู่จิ้นเนี่ยผมว่าน่าจะจิ้นมาตั้งแต่กับลำไยแล้วครับ
ค่ะ เออ ลำไยไหทองคำ
ครับผม
อันนั้นก็น่ารักมาก
ใช่ใช่ครับผม
นะคะ แล้วมาจิ้นกับใครต่ออีกคะเนี่ย
หลังจากนั้นแหละฮะ
ค่ะจำ
โอ้ คือเอาจริงๆแล้วผมอะไปถ่ายละครหรือว่าไปสนิทกับใครเขาก็จับเป็นคู่จิ้นหมดเลยฮะครับผม
<laughs>
ด้วยด้วย character ของเรา
เออ เนาะ
กวนกวนกวนอะไรประมาณนี้ครับผม
อืมนะคะ คืออยู่กับใครแสดงละครหรือว่าร้องเพลงคู่กับใครมันก็ดูแบบเข้ากันไปหมด น่ารักไปหมดอะไรประมาณนั้นเนาะ
ครับผมประมาณนี้ครับ
โอเคนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มีงานเยอะมากๆเลย แล้วเรื่องของการดูแลสุขภาพน้องแซ็คได้แบ่งเวลาอะไรยังไงบ้างคะตอนนี้
โอ้แบ่งเวลานะฮะ
ค่ะ
ไม่ค่อยได้แบ่งเลยครับ
<laughs>
<laughs> ก็เอาจริงๆแล้วผมส่วนมากผมจะนอนบนรถนะครับเพราะว่าจันทร์อังคารพุธผมถ่ายละครพฤหัสศุกร์เสาร์ที่ผมก็ทัวร์เนี่ย
อา ค่ะ อา เออ
ทัวร์คอนเสิร์ต
นั่นน่ะสิเนาะก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะน้องแซ็คงานก็เยอะด้วยนะคะ
ครับผม ครับ
เนาะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยววันที่ สี่ มีนาคมเป็นวันเสาร์ แซ็คก็มาที่ลูกทุ่งสแควร์ของเรามาเจอเจอ เอฟ ซี นะคะ มาเจอเจอพี่ๆดีเจ เก้าสิบ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการนะคะ ให้สนุกสนานกันเนาะ
ครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่า นะคะ เพลงใหม่ล่าสุดของแซ็ค อืม อยากให้ร้องสดๆให้แฟนๆได้ฟังกันนะคะ มี พี่ออยมีเพลงหนึ่งที่แบบแซ็คปล่อยออกมาแล้วบอกว่าคุณแม่ชอบด้วยถูกไหม
ครับผม
อ่า เพลงนั้นก็ได้ค่ะ ร้องสดๆให้แฟนๆได้ฟังกันนิดนึง
อ่าเอาตรงนี้เลยไหมฮะ
ได้เลยค่ะ จัดไปห้าสี่
โอเคได้ฮะ
สาม สอง
เออมันขึ้นคีย์ในอะไรนะ
<laughs>
<laughs> โอเคฮะได้ฮะ
ค่ะจัดไป
ปรงไอ้ว่าไอ้ปรงและก็คงบ่คิดกลับไปแม้ว่าเสียงหักโตหลายปานใดคือทอดสิตายก็คงบ่คืนเที่ยวปลุกเจ้าของยังเตือนหนึ่งอยากสิปืนจะฟันร้ายคอยบอกโอตอกในย้ำโตเฮ็ดอีหยังก็ไปไว้เจ้าเคยเหยียบย่ำหัวใจไอ้จนบ่เหลือกินดี
อื้อฮือ
ประมาณนี้ฮะ
สุดยอดสุดยอดนะคะ
โอ้ยใจจะขาด
เออ นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับแซ็ค ชุมแพในทุกเรื่อง ทั้งงานหนังละครพิธีกรเพลงใหม่ๆที่
ครับผม
เก้าสิบ ที่เราจะได้ฟังกัน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่ฟรีคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์นะคะ น้องแซ็ค
ได้ครับผมเจอกันครับ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะน้อง
บ